หนูเจอหมิงบ้างไหมเนี่ย3 วันแล้วอ่ะไม่กลับบ้านเลยอ่ะ
ที่มหาลัยอาจารย์ก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะว่าทำไมช่วงนี้หมิงไม่มาเรียนเลยค่ะ
หมิงหมิงจะไปไหนลูกหมิง
ไม่ต้องมายุ่ง ผมจะไปอยู่กับเพื่อน ผมเบื่อ เบื่อที่แม่มาบ่นทุกวันเนี่ย ผมไม่อยากเรียนแม่เข้าใจไหมผมไม่อยากเรียน
หมิงระวัง
แม่
ผลไม้คุณซื้อผลไม้หน่อยนะวันนี้ป้ายังไม่ได้ขายเลยอะ
ใส่
ลูกละ20 บาทเองอะ โอ้ยซื้อหน่อยซื้อหน่อยคุณอย่าเพิ่งไปสิ แย่เลยขายของก็ขายไม่ดีเอ้ายังไม่เลิกเล่นเกมอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวก็เรียนหนังสือไม่ทันใกล้จะสอบแล้วนะอีก2 ปีก็จบปริญญาตรีแล้วจะหยุดเล่นได้ได้ยังเนี่ย
รู้แล้วนะแม่ แม่จะบ่นอะไรให้นักกันหนาเนี่ย
โอ้ยแม่นี่กุ้มใจจังเลย ก็แม่กลัวลูกอ่ะ จะเรียนหนังสือไม่ทันเพื่อนจะสอบไม่ได้ละสิ
งั้นผมไม่เล่นเกมก็ได้แม่ ขอ1,000ดิ
ถ้าให้ตังค์แล้วต้องไปอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ได้
ต้องตั้งใจเรียนนะ
ได้ครับ
ได้เพื่อลูกแม่ทำได้ทั้งนั้น ชีวิตเนาะชีวิตเดี๋ยวนับก่อนนะวันนี้แม่ขายได้เท่าไหร่ อ่ะเหลืออยู่600อ่ะเอาไป600ก่อนนะลูกแม่มีแค่นี้นะ แล้วกลับไปอ่านหนังสือนะ
ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวจะกลับมาอ่านทั้งคืนเลย ฮัลโหล
โอ้ แย่จริงๆเลย
เอ อไม่ถึงพันว่ะ
โอ้
เออเดี๋ยวเจอกัน
แย่
งั้นผมขอออกไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะครับแม่
เอา กลับมาเร็วๆนะลูกมาอ่านหนังสือนะ ผลไม้ไหมคะผลไม้ขายถูกๆผักก็ถูกๆนะคะอุดหนุนกันหน่อยนะคะแล้วขายไม่แพงป้าขายไม่แพงนะวันนี้ยังไม่ได้ขายเลยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ ขายก็ยังขายไม่ได้เลยลูกก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย หนูไผ่หนูไผ่หนูไผ่
คะ
หนูเจอหมิงบ้างไหมเนี่ย3 วันแล้วไม่กลับบ้านเลยอ่ะน้าก็เป็นห่วงอ่ะกลัวมันจะสอบไม่ได้นะ
ไม่เจอเลยค่ะอาจารย์ ที่มหาลัยอาจารย์ก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะว่าทำไมช่วงนี้หมิงไม่มาเรียนเลยค่ะเนี่ยก็ใกล้จะสอบแล้วด้วยค่ะ
แย่จริงๆยังไงนะฝากถามเพื่อนแทนน้าหน่อยนะเดี๋ยวน้าจะไปตามบ้านเพื่อนอีก2-3 คนนะน้าเป็นห่วงมันนะน้าไปก่อนนะ
ได้ค่ะป้าจัน
น้องๆเห็นเจ้าหมิงบ้างไหมเนี่ย3 วันแล้วมันไม่กลับบ้านเลยอ่ะป้าเป็นห่วงมันอ่ะ
ไม่เห็นเลยครับพี่
โอ้ ขอบใจมากนะไปก่อนละหมิงหมิงเก็บเสื้อผ้าไปไหนแล้วลูก ลูกจะไปไหน ลูก ลูกหมิง หมิงหมิงจะไปไหนลูกหมิง
ไม่ต้องมายุ่ง ผมจะไปอยู่กับเพื่อน ผมเบื่อ เบื่อที่แม่มาบ่นทุกวันเนี่ย ผมไม่อยากเรียนแม่เข้าใจไหมผมไม่อยากเรียน
หมิงหมิงระวัง
แม่
แม่แม่ตื่นดีแม่ตื่นมาคุยกับผมดีแม่อย่าเป็นเลยนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียนต้องเรียนให้จบแม่แม่ตื่นมาคุยกับผมดีครับ
เดี๋ยวครับ แม่ครับ ผมทำสำเร็จแล้วนะครับ
เก่งจังเลยลูก